ห้องแมวเป็นห้องที่น้องๆชอบไปเล่นแล้วก็วิ่งไล่กัน คุ้มแล้วค่ะที่สร้างคอนโดสูงๆไว้ให้น้อง แต่เราจะมาบอกข้อเสียของการมีคอนโดสูงๆ นั่นก็คือน้องชอบไปแอบอยู่ข้างบนนั้นค่ะ บางวันจะไม่ยอมลงมา แล้วถ้าวันไหนเราต้องพาน้องไปข้างนอกไปหาหมอ งานยากแล้วค่ะ เอาน้องลงมายากมาก
คิรัวครับ ลงมานี่เร็ว
ผมไม่ลง
เร็วลงมาเร็ว
คืนนี้ผมจะนอนอยู่นี่ทั้งคืนทำยังไงผมก็ไม่ลงไปหรอก
เอามืออีก มืออีก
เราเลยต้องมีบันไดเอาไว้ไปเก็บแมวแล้วก็เอาไว้ทำความสะอาดด้วย
ผมไม่อยากไปผมอยากอยู่บนนั้น มีอุ้มผมดีๆนะผมกลัวตก
ตอนเอาชิเอลลงมาก็จะเกาะเป็นหมีโคอาล่าอย่างนี้เลยค่ะ ส่วนคิรัวไม่ต้องใช้บันไดค่ะรุ่นนี้ มีวิธีหนึ่งที่สามารถเรียกน้องลงมาได้อย่างไวแสง คิรัวมีบอกว่าให้ลงมา
ผมบอกแล้วว่าผมจะไม่ลงไป ฮัจบเสียงคนคนใส่เกียร์แมวให้ไวผมกำลังลงไปรอผมก่อนรอผมแป๊บหนึ่งโอ้ของแซ่บ
แล้วเสียงซองมันไม่ได้ดังมากเลยอะ คือประสาทสัมผัสแมวมันสามารถแยกเพื่อรับเสียงซองอาหารเปียกโดยเฉพาะหรอ